แฟนออนไลน์ของฉันคือฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ บทที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บทที่ สามสิบเจ็ด คุณเนรคุณ
หากคุณสามารถฟันด้วยดาบหนักได้คุณคือปรมาจารย์ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ปรากฏขึ้นในใจของหลู่ผิงดูเหมือนว่าจะทำให้เขามีความหวัง ใช่ภารกิจของหัวใจดาบที่ได้มาคือการฝึกฝนร่างกายและจิตวิญญาณจนถึงขีดสุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการฝึกอบรมอย่างเข้มงวดจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในเวลาเดียวกันภายใต้การฝึกฝนนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่หลู่ผิงจะไม่สามารถดูแลทักษะดาบอื่นๆของหมิงฟานได้ท้ายที่สุดเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนการแข่งขัน แต่ถ้าอาวุธของหมิงฟานถูกแทนที่ด้วยดาบหนักมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก อย่างไรก็ตาม ข้อกำหนดในการใช้ดาบหนักไม่ต่ำ มันต้องใช้ความแข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อแกว่งดาบหนักอย่างน้อยที่สุดก็ต้องสามารถติดตามความเร็วของคู่ต่อสู้ได้ มิฉะนั้นพวกเขาจะถือว่าเป็นเป้าหมายนิ่ง หมิงฟานจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ หลู่ผิงไม่รู้ว่าในขณะนี้หมิงฟานถูกเฉินมู่เรียกไปที่ทางเดิน เฉินมู่กอดอกริมฝีปากโค้งเป็นรอยยิ้มเย็นชา หมิงฟานก้มหน้าลงดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความกังวล เขาไม่รู้ว่าทำไมเฉินมู่ถึงเรียกเขาออกมาคนเดียว ฮะ คุณสบายดี คุณเก่งจริงๆ คุณแพ้คุณจึงไปหาคนอื่นแนะนำคุณ เฉินมู่เย้ยหยัน คุณยังคิดว่าฉันเป็นครูอยู่หรือเปล่า หมิงฟานรู้สึกกลัวเล็กน้อยและก้มหน้าลงไม่กล้าพูด เฉินมู่เอื้อมมือออกไปและผลักหมิงฟานอย่างแรง ฉันกำลังถามคำถามคุณอย่าแกล้งทำเป็นใบ้ที่นี่ หมิงฟานพูดอย่างสุภาพว่า ฉันต้องการเข้าร่วมการแข่งขัน คุณต้องการที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน ฉันไม่ให้โอกาสคุณแล้วเหรอ ตอนนี้คุณกำลังขอคำแนะนำจากครูคนอื่น คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชื่อเสียงของฉัน เสียงของเฉินมู่เต็มไปด้วยความโกรธ ผู้ชายคนนี้ไร้ยางอายจริงๆ ตัวเขาเองมีอคติต่อชาวอยู่อย่างลับๆ แต่ในขณะนี้เขาทำได้เพียงตำหนิหมิงฟานด้วยท่าทางที่อหังการ เขาถูกตีสองหน้าเขากัดฟันและพูดว่า บอกฉันสิว่าคุณอยู่ในชั้นเรียนของฉันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันปฏิบัติต่อคุณอย่างไร คุณไม่อกตัญญูเหรอ ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่บนที่สูงทางศีลธรรมและตำหนิหมิงฟาน
เหมิงฟานเป็นเพียงเด็กที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากนัก ดังนั้นเขาจะรู้วิธีป้องกันตัวเองได้อย่างไร
เขารู้สึกละอายในใจราวกับว่าเขาทำอะไรผิด ฉัน ฉันขอโทษคุณเฉิน เฉินมู่ขึ้นเสียงของเขา ขอโทษ คุณต้องทำให้ฉันเสียชื่อเสียงเพื่อทำให้คุณมีความสุขเหรอ ชื่อเสียงของเขามีความสำคัญมาก มันสำคัญยิ่งกว่าอนาคตของหมิงฟาน หรือมากกว่านั้นนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของเขาด้วย เฉินมู่ไม่รู้ว่าหลู่ผิงอยู่ในระดับใด แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผน ท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของหมิงฟานก็ไม่เลว ถ้าเขาเอาชนะเฉาหยูในการแข่งขันจริงๆเขาคงจะอายตัวเองมาก คำพูดของเฉินมู่ทำให้หมิงฟานสูญเสีย แล้วฉันจะทำยังไงดี ไป บอกหลู่ผิงว่าคุณต้องการแพ้การแข่งขัน เฉินมู่สิ้นปัญญาแล้ว เขาต้องการให้หมิงฟานบอกหลู่ผิงด้วยตัวเองเขาไม่อยากให้ใครได้ยิน การแสดงออกของหมิงฟานขัดแย้งกันเขาไม่ต้องการยอมแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินเฉินมู่กล่าวว่าหลู่ผิงได้แนะนำเขาแล้วเขาก็ยิ่งไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ แต่ยังไงเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีคำพูดของเฉินมู่เหมือนมีดแทงเข้าไปในหัวใจของเขา อกตัญญูไร้จิตสำนึกเขาไม่สามารถรับคำเหล่านี้ได้ ตกลงคุณเฉินฉันจะบอกคุณหลู่หลังเลิกเรียนว่าฉันไม่เข้าร่วมขณะที่หมิงฟานพูดเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาบีบแน่นด้วยความเจ็บปวดขณะที่น้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าของเขา เฉินมู่หัวเราะฉันไม่ได้บังคับให้เธอทำแบบนี้กลับไปที่ชั้นเรียนด้วยเกรดของคุณการเรียนจบไม่ใช่ปัญหาการแข่งขันไม่จำเป็นต้องมีแล้วทำไมต้องฟุ้งซ่านแม้ว่าคุณจะเข้าร่วมคุณก็อาจได้เกรดไม่ดีนักใช่ไหมหมิงฟานคำรามและกลับไปที่ห้องเรียนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้เวลาทั้งวันไปอย่างไร เขาสูญเสียโอกาสได้รับความหวังและสูญเสียอีกครั้งการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องของวันทำให้หัวใจที่อ่อนโยนของเขาหมดลง จนกระทั่งสิ้นสุดวันหมิงฟานรออย่างเงียบๆในสถานที่ที่เขาได้พบกับหลู่ผิงในตอนเช้า แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้เวลากับหลู่ผิงมากนักแต่เขาก็มีความรู้สึกลึกๆว่าหลู่ผิงดีกว่าเฉินมู่มาก คุณบอกครอบครัวของคุณหรือยังวันนี้คุณอาจจะสายเสียงของหลู่ผิงดังขึ้นในหูของเขาและหมิงฟานก็กลับมามีสติหลู่ผิงมีความสุขมากเขาได้เตรียมดาบโลหะดำไว้แล้ว สำหรับผู้ฝึกฝนโลหะดำเป็นเพียงโลหะธรรมดาดาบหนักเล่มใหญ่มีราคาถึงเจ็ดสิบดอลลาร์สตาร์ วัสดุมีมากเกินพอและมันถูกทำขึ้นดังนั้นมันจึงมีราคาแพงกว่าดาบยาวทั่วไปมากหมิงฟานก้มศีรษะลงและพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าฉันขอโทษฉันขอโทษคุณหลู่ฉันไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ฮะเมื่อได้ยินข่าวนี้หลู่ผิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามว่าทำไม ฉันจะเนรคุณไม่ได้ฉันไม่มีมโนธรรมฉันปล่อยให้คุณเฉินผิดหวังไม่ได้ ขณะที่หมิงฟานพูดน้ำตาก็ยังคงไหลลงมาบนใบหน้าของเขา อย่าเพิ่งร้องไห้บอกฉันสิว่าเกิดอะไรขึ้นหลู่ผิงถามหมิงฟานพูดกับตัวเองเกี่ยวกับเฉินมู่ที่กำลังมองหาเขา
หลู่ผิงโกรธมากเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาพูดอย่างโกรธโกรธว่า อย่าไปฟังเขาพล่ามของเขา คุณจะเนรคุณและไม่มีมโนธรรมได้อย่างไร เขาเป็นผู้สอนการบ่มเพาะพลังที่มหาวิทยาลัยชิงโจว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะสอนสิ่งต่างๆให้คุณด้วยเงินเดือนของเขาคุณไม่ได้มาที่นี่ฟรีครอบครัวคุณไม่ได้บอกเหรอ
คุณกำลังเข้าร่วมการแข่งขันจะเนรคุณเรื่องอะไรล่ะอย่างแรกคุณไม่ได้พูดอะไรผิดเกี่ยวกับเขาและอย่างที่สองคุณไม่ได้ไปร้องเรียนกับครูใหญ่มันไม่ใช่ความผิดของคุณเหรอ ดวงตาของหมิงฟานเต็มไปด้วยความสับสนในใจของชายหนุ่มมีหลายสิ่งหลายอย่างยากที่จะตัดสินได้อย่างถูกต้อง ในความมืดหวงเสี่ยวฉีกำลังแอบดูอยู่เธอสังเกตเห็นว่าหลู่ผิงยังไม่เลิกงานเธอจึงแอบตามเขาไป หลู่ผิงมองไปที่หมิงฟานที่ลังเลและสับสนอยู่ข้างหน้าเขาและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าแน่นอนไม่เชื่อกลับบ้านไปถามครอบครัวก่อนก็ได้ดูว่าความคิดเห็นของพวกเขาเป็นอย่างไร ความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัวมีความสำคัญมากในชีวิตของบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนคนหนึ่งยังเป็นวัยรุ่นหากขาดวิจารณญาณเพียงพออิทธิพลของคนใกล้ชิดมักจะยิ่งใหญ่ หลู่ผิงรู้ดีว่านี่เป็นเพียงครั้งที่สองที่เขาได้พบกับหมิงฟานแต่เฉินมู่ได้สอนหมิงฟานมาหลายปีแล้วไม่ว่าจะเป็นญาติห่างๆญาติสนิทหรืออิทธิพลเขาคงเทียบผู้ชายคนนั้นไม่ได้ นั่นคือเหตุผลเขาได้พูดอย่างชัดเจนแล้วแต่หมิงฟานยังคงลังเล ตกลงงั้นฉันจะโทรหาพี่สาวของฉันเดี๋ยวนี้ขณะที่หมิงฟานพูดเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมา เขากดหมายเลขสวัสดีพี่สาวมันเป็นแบบนี้หมิงฟานเริ่มอธิบายทุกอย่าง
หลังจากเสร็จสิ้นเขาก็มองไปที่หลู่ผิงและพูดว่า พี่สาวของฉันกำลังรอฉันอยู่ที่ประตูโรงเรียน เธอบอกว่าเธอจะมาที่นี่เร็วๆนี้
บทที่สามสิบแปดฉันอยากดูด้วยหลู่ผิงและหมิงฟานรอเธออยู่ หลังจากนั้นไม่นานดาบบินก็บินออกมาจากประตูโรงเรียนผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนดาบบินและร่อนลงตรงหน้าหลู่ผิง ผู้หญิงคนนั้นสวยมากเมื่อเธอเห็นหลู่ผิงเธอทักทายเขาโดยพูดว่าฉันชื่อหมิงถิงถิงพี่สาวของหมิงฟาน หลู่ผิงยิ้มฉันเป็นอาจารย์สอนวิชาดาบของคลาสยี่สิบเอ็ดชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหลู่ผิง หญิงสาวมองไปที่หมิงฟานและถามเบาๆว่าคุณหลู่ฉันขอถามหน่อยได้ไหมทำไมคุณถึงช่วยหมิงฟาน
แม้ว่าหญิงสาวจะสุภาพแต่หลู่ผิงก็สามารถสัมผัสได้ถึงความแปลกแยกและความระแวดระวังเล็กน้อยในน้ำเสียงของเธอ พฤติกรรมของเฉินมู่ทำให้หัวใจของเหมิงถิงถิงรู้สึกเหมือนถูกแผดเผา
เธอไม่เคยคาดคิดว่าพฤติกรรมเช่นนี้จะเกิดขึ้นเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกขยะแขยงและระแวดระวังต่อครูของสถาบันชิงโจวหลู่ผิงมองเข้าไปในดวงตาของหมิงถิงถิงและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันคิดว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ถ้าคุณให้ฉันเลี้ยงดูเขาฉันแน่ใจว่าเขาจะสามารถปรับปรุงและใช้ศักยภาพของเขาได้ ทั้งสองมองหน้ากันดวงตาของหลู่ผิงสงบและชัดเจนหมิงถิงถิงหันไปมองหมิงฟานแล้วถามว่าคุณอยากเข้าร่วมการแข่งขันไหม ใช่หมิงฟานไม่ลังเลเลยสำหรับเขาแล้วไม่มีอะไรต้องปิดบังระหว่างเขากับหมิงถิงถิง เมื่อได้ยินเช่นนี้หมิงถิงถิงมองไปที่หลู่ผิงด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนถ้าอย่างนั้นคุณหลู่ฉันคิดว่าน้องชายของฉันสามารถฝึกกับคุณและยอมรับคำแนะนำของคุณได้แต่ฉันอยากรู้ว่าคุณคิดว่าน้องชายของฉันมีศักยภาพเท่านั้นหรือไม่ นี่คือสิ่งที่หมิงถิงถิงสงสัยมาโดยตลอดไม่ว่าเธอจะมองอย่างไรหลู่ผิงก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนักในเรื่องนี้
แล้วทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ใช่ หลู่ผิงกล่าวว่า ฉันยอมรับน้องชายของคุณเป็นศิษย์แล้ว เขามีศักยภาพจริงๆแม้ว่าเขาจะเข้าร่วมการแข่งขันไม่ได้ แต่ฉันก็สามารถฝึกเขาได้เชื่อฉันสิเขามีศักยภาพมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้
หากหมิงฟานไม่ต้องการมีส่วนร่วมจริงๆหลู่ผิงจะไม่บังคับเขาแต่การฝึกฝนยังจำเป็น อย่างไรก็ตามตราบใดที่เขาทำภารกิจแรกสำเร็จเขาสามารถปลุกหัวใจดาบที่ได้มาได้ ตกลง งั้นก็ได้ หมิงถิงถิงสัมผัสได้ถึงความจริงใจของหลู่ผิง
เธอเดินไปที่ด้านข้างของเหมิงฟานและดึงเขาและพูดว่า ในเมื่อคุณต้องการเข้าร่วมคุณต้องต่อสู้เพื่อมันเมื่อคุณมีโอกาส อย่าสนใจในสิ่งที่เฉินมู่พูด พวกเราผู้ฝึกฝนต่อสู้กับสวรรค์เพื่อชีวิตของเรา เราจะละทิ้งสิ่งที่เราอยากทำเพียงเพราะคำพูดของคนอื่นได้อย่างไร
แต่ แต่คุณเฉิน บอกว่า หมิงฟานกำลังจะพูดอะไรหมิงถิงถิงขัดจังหวะ น้องชายคุณไม่ต้องสนใจสิ่งที่เขาพูด คุณเพียงแค่ต้องมีมโนธรรมที่ชัดเจนและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเขาคิดว่าคุณผิดที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน นั่นล่ะคือปัญหาของเขา จากนั้นหมิงถิงถิงก็ยืนขึ้นลูบผมของเธอแล้วพูดว่า คุณหลู่ฉันอยากจะถามฉันขอดูการฝึกของน้องชายได้ไหม
เห็นได้ชัดว่าเธอยังกังวลเล็กน้อย ไม่มีปัญหา หลู่ผิงเห็นด้วย
แต่เขาก็งงเล็กน้อย ไม่ต้องถามพ่อแม่เหรอ ไม่ว่าเขาจะมองอย่างไรหมิงถิงถิงก็อายุน้อยกว่าเขาแม้ว่าการบ่มเพาะของเธอดูเหมือนจะสูงขึ้นเล็กน้อย แต่สำหรับสิ่งนี้มันมักจะต้องได้รับความยินยอมจากพ่อแม่ของเธอ ใช่ไหม หมิงถิงถิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า ไม่จำเป็น พ่อแม่ของฉันตายไปแล้วสิ่งที่ฉันพูดมีความสำคัญ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่ผิงก็ตกอยู่ในความเงียบแล้วยิ้ม งั้นไปกันเถอะ รอฉันส่งข้อความ ในขณะที่เขาพูดเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาและส่งข้อความถึงหวงเสี่ยวฉี ที่รักวันนี้ฉันจะฝึกพิเศษให้กับนักเรียนคนหนึ่ง ในอนาคตฉันอาจจะกลับบ้านช้ารอฉันกลับมาคุยกับคุณ หวงเสี่ยวฉีที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดหน้ามุ่ยเธอต้องการให้หลู่ผิงคุยกับเธอและเล่นเกม ฉันเข้าใจแล้ว เห็นได้ชัดว่าเธอรู้สึกผิด หลู่ผิงตอบว่า อย่ากังวลไปเลยที่รักมันจะจบลงก่อนที่คุณจะรู้ตัวโอเคไหม
ตกลง หวงเสี่ยวฉีเห็นด้วย แต่นั่นเป็นเพียงหวงเสี่ยวฉีทางออนไลน์ที่เห็นด้วยในความเป็นจริงหวงเสี่ยวฉีบินตรงออกไปและลงจอดตรงหน้าหลู่ผิงทันที
หลู่ผิงตกใจมาก ทำไมหวงบ้าถึงอยู่ที่นี่ หวงเสี่ยวฉีกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณหลู่ฉันไม่ได้หวังให้คุณสอนนักเรียนคนอื่นเป็นการส่วนตัว
หลู่ผิงเลิกคิ้วขึ้นและพูดว่า หัวหน้างานหวงไม่ผิดกฎสำหรับฉันที่จะสอนนักเรียนคนอื่นใช่ไหม
มันไม่ได้ผิดกฎไม่มีกฎที่มหาวิทยาลัยชิงโจวที่ห้ามไม่ให้ครูสอนพิเศษเพียงอย่างเดียว หลายคนใช้สิ่งนี้เพื่อหารายได้พิเศษ หวงเสี่ยวฉียิ้ม แน่นอนว่ามันไม่ขัดต่อกฎ แต่ฉันคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลสำหรับฉันในฐานะผู้ดูแลการสอนที่จะติดตามและดู ใช่ไหม หวงเสี่ยวฉีมองไปที่หมิงฟานและหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย ดวงตาของเธอเหมือนคบเพลิง หากหมิงฟานมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับตัวเขาไม่มีทางที่เขาจะซ่อนมันจากเธอ ไม่ว่าเธอจะมองอย่างไรเขาก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาไม่มีค่าควรแก่การใส่ใจ ความถนัดเป็นขยะในสายตาของหวงเสี่ยวฉีความถนัดของคนส่วนใหญ่คือขยะ แต่ทำไมหลู่ผิงถึงบอกว่าเขามีศักยภาพหลู่ผิงหัวเราะเยาะมีเหตุผลมันสมเหตุสมผลยังไงคุณเป็นหัวหน้างานสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเขาเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและเขากำลังเรียนรู้เป็นการส่วนตัวเขาไม่ได้อยู่ในโรงเรียนด้วยซ้ำคุณเป็นอะไรไปหลู่ผิงไม่ต้องการพาเธอไปด้วยหวงเสี่ยวฉีย่นจมูกของเธอเธอโต้กลับเขาเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามแต่คุณไม่ใช่ครูชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเหรอฉันรับผิดชอบนักเรียนหรือไม่ฉันรับผิดชอบครูถ้าบอกว่าสอนเป็นการส่วนตัวแล้วคุณจะผิดอะไรถ้านายทำให้คนอื่นเข้าใจผิดและทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนเสียหายฉันจะแซงทำเป็นไม่เห็นไม่ได้หลู่ผิงขมวดคิ้วปากของหวงบ้าค่อนข้างแหลมอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าคำพูดของหวงเสี่ยวฉีมีเหตุผลหลู่ผิงกลอกตาและพูดว่าสิ่งที่ฉันต้องการสอนคือเทคนิคลับถ้าคุณต้องการดูคุณไม่สามารถดูเฉยๆได้โอเค
หวงเสี่ยวฉีหน้ามุ่ยและพูดว่า คุณต้องการเงินใช่ไหมให้ราคาฉัน
เป็นไปตามคาดของหวงเสี่ยวฉีหลู่ผิงถอนหายใจแต่ก็ยังยื่นนิ้วออกมาทันทีหวงเสี่ยวฉีกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยามล้านเหรียญดาวฉันจะโอนให้คุณเดี๋ยวนี้ไม่ถึงล้านพันมันคือหนึ่งพันดอลลาร์สตาร์หลู่ผิงกล่าวอย่างโกรธเคืองทุกครั้งที่เขาต่อรองกับหวงบ้ามันน่าโมโหหวงเสี่ยวฉีร้องเสียงหลงหนึ่งพันเหรียญดาวสำหรับเทคนิคลับคุณโง่เหรอเธอตื่นเต้นมากจนรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของเทคนิคลับนี้จริงๆหลู่ผิงกัดฟันคุณมันคนโง่ฉันไม่ใจร้ายเหมือนคุณเทคนิคลับนี้ใช้โดยปุถุชนเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นการเสริมสร้างร่างกายและจิตวิญญาณของหมิงฟานและดึงศักยภาพของเขาออกมามันไม่คุ้มค่าขนาดนั้นนี่เป็นเรื่องจริงจากมุมมองของผู้ปลูกฝังสิ่งนี้ไม่มีค่ามากนักหวงเสี่ยวฉีมุ้ยถ้าอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างน้อยหนึ่งแสนถึงสองแสนเหรียญดาราตัดอึหัวใจของหลู่ผิงเดือดดาลหนึ่งล้านดอลลาร์ลอยอยู่ต่อหน้าต่อตาเขาหัวใจของใครก็ตามจะหลั่งเลือดหมิงถิงถิงมองดูทั้งสองคนโต้เถียงกันดวงตาของเธอหรี่ลงสองคนนี้ไม่ได้เถียงให้เธอเห็นใช่ไหมในที่สุดหมิงถิงถิงก็เปิดปากของเธอและพูดว่าคุณหลู่ฉันอยากจะถามว่าเราต้องจ่ายให้คุณไหม
หลู่ผิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและยิ้ม ไม่คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายหากคุณเต็มใจในภายหลังคุณก็สามารถจ่ายค่าดาบได้มันคือเจ็ดสิบสตาร์ดอลลาร์ เขารู้ว่าการรับเงินอย่างหุนหันพลันแล่นจะทำให้ผู้อื่นระแวดระวัง ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาได้รับประโยชน์มากมายในครั้งนี้ แน่นอนดาบไม่ได้มีไว้ให้เขาใช้มันจะดีที่สุดถ้าเขาไม่ต้องเสียเงินเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้หวงเสี่ยวฉีก็ไม่มีความสุขทำไม ทำไมฉันต้องใช้เงินในขณะที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้